คลิป reaction ดีกับคุณหรือว่าดีกับใครครับ สวัสดีครับผมบีมยานภัทรครับ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีแฮชแท็กนะครับที่เป็นกระแสมากๆ ชื่อว่าของฝากนักก็อปนะไม่ก็คือก๊อปนี่มีสองแบบนะก๊อปโปรก๊อปนะครับนะผมชอบออกไปได้กับพี่ชายเฮ้ยไม่ใช่ก๊อปในที่นี้คือ copy ครับนะแฮชแท็กนี้เป็นกระแสมากนะครับโดยเรื่องราวเนี่ยผมสรุปให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับเป็นเรื่องราวที่ มีผู้ชายคนหนึ่งครับนะผมเรียกว่าเป็นจานเลสแล้วครับจานเลสเนี่ยเขาก็ ออกมาทำคลิปนะวิจารณ์กลุ่มยูทูบเบอร์ที่ เอาคอนเทนต์มา react นะครับก็คือ ไม่ต้องคิดอะไรมากอะเอาเอาคลิปที่มันตลกโปกฮาหรือว่าคลิปที่เป็นกระแสเนี่ยมาเปิดแล้วก็ วิจารณ์นะครับหรือว่าหรือว่าหัวเราะนะครับคือคือมันก็ไม่ต้องคิดอะไรมากอะมันก็แค่แค่เปิดคลิปขึ้นมานะครับแล้วก็ก็คือ เอ่อถ้าจะพูดถึงเรื่องของ ลิขสิทธิ์นะครับพูดถึงเรื่องลิขสิทธิ์ เอ่อมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าจะพูดถึงความนิยมอ่ะแล้วไงอ่ะนะครับก็ มันก็ทำได้อ่ะนะครับ React แล้วคนก็ให้ความสนใจดีนี่นะมีคนดู Channel พวกเขาก็มีคนดูเป็นล้านนะในขณะที่ Channel บางคนนะครับ ทำคอนเทนต์เองนะฮะแต่ว่า ไม่มีคนดูเลยนะหรือว่าดูน้อยมากนะครับปีหนึ่งขยับ คนดูขยับนิดเดียวนะฮะ ก็ก็ก็มีนะครับทีนี้ จริงๆแล้วไม่ได้มาต่อต้านใครนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ย พอดีเรื่องราวเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องราวที่คนสนใจนะครับแล้วก็ จะได้ คุยนะครับข้อดีและข้อเสียของการทำคลิป React ให้ทุกคนได้รู้นะครับว่ามันเป็นประโยชน์กับใครใครได้ประโยชน์และใครเสียประโยชน์นะครับผมจะขออนุญาตพูดถึงฝั่งของคนดูก่อนแล้วกันเพราะว่า ผมก็ต้องเอาคนดูเป็นหลักก่อนว่าคนดูวันนี้จากการดูคลิป React นะคุณได้ประโยชน์อะไรแล้วคุณแบบเสียประโยชน์อะไรนะครับในส่วนของคนดูเนี่ย คนที่ทำคลิป React ขึ้นมาเนี่ยเวลาเราเข้าไปชมอย่างแรกแหละเราได้ความสนุกสนาน แน่นอนครับถ้าถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่สนุกนะฮะมันไม่ผ่อนคลายมันคุณไม่ชอบคุณไม่ดูมันอยู่แล้ว คุณได้ความสนุกนะครับอันนี้คือข้อดีนะครับ แต่มันมีข้อเสียบางอย่างนะครับคือการที่คุณสนับสนุนหรือส่งเสริม ให้คนที่ Copy ลิขสิทธิ์คนอื่นนะครับแล้วก็เอามาทำคลิปแบบเนี้ย นะคือมันก็ทำให้ไม่มีคลิปใหม่ๆเกิดขึ้น นะมันไม่มีคลิปใหม่ๆเกิดขึ้นไม่มีไอเดียใหม่ๆเราก็จะฟังซ้ำวนซ้ำจริงๆแล้ว ถ้าผมเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม YouTube นะผมจะรู้สึกว่าคลิปพวกนี้เป็นขยะ ในระบบของ YouTube เพราะว่า มันเป็นเนื้อหาเดิมอะนะฮะเป็นเนื้อหาเดิมที่ เปลี่ยนคนมาวิจารณ์หรือว่าเปลี่ยนเปลี่ยนคนเอามาทำแค่นั้นเองแต่เนื้อหาพล็อตเรื่องเหมือนเดิมนะครับก็ผมมองแบบนี้นะครับ ทุกคนนะฮะคนที่ฟังได้ประโยชน์นะคือความสนุกสนานนะครับแต่มีบางอย่างที่เสียผลประโยชน์คือ คุณก็จะ ได้คอนเทนต์นะฮะได้เสพคอนเทนต์ ในรูปแบบเดิมๆนะครับมันไม่เกิดการพัฒนานะแล้วอีกส่วนหนึ่งนะคราวนี้มาดูในส่วนของผู้ผลิตบ้างนะครับ นักผลิตคอนเทนต์นะฮะกับนักก็อปปี้นะอย่างที่บอกครับแฮชแท็กของฝากนักก็อปนักผลิตคอนเทนต์ต้นฉบับเขาผลิตขึ้นมานะครับเขาผลิตขึ้นมาเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ นะ วันหนึ่งมีคนเอาผลงานของคุณนะไปทำแล้วเกิดดังกว่าคุณอีกนึกออกไหมคุณเป็นคนคิดนะคุณเป็นต้นฉบับแต่ว่ามีคนที่เอาผลงานของคุณไปทำต่อแล้วดังกว่าคุณ อันนี้ผม ไม่ได้อิจฉาใครนะครับไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ใครแต่ว่ากำลัง พูดถึงข้อดีข้อเสียแล้วก็มุมมองของแต่ละด้านให้ฟัง นะครับคราวนี้จันเลสเนี่ยนะครับเขาก็เลย เอาคลิปนะครับของกลุ่มนักยูทูบเบอร์ที่เอาชอบทำคลิป React เนี่ยเอามาเปรียบเทียบครับแล้วก็ทำตาราง ให้เห็นว่า โอ้เขาทำละเอียดเลยนะครับระดับคะแนน ความน่าสนใจนะครับแล้วก็ประโยชน์นะครับในการดูคลิป คือเป็นระดับเปอร์เซ็นต์ให้ดูเลยเทียบกันให้ดูเลย โดยรวมแล้วนะก็คือสรุปว่า มันมันไม่ได้เกิดประโยชน์นะฮะและที่สำคัญเนี่ย คนโซเชียลนะฮะเห็นด้วยกับจันเลสครับว่ากลุ่มที่ เอาลิขสิทธิ์คนอื่นมาทำนะหรือว่ากลุ่มที่ React คลิปเนี่ยเป็นกลุ่มที่ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ มันเลยเกิดทัวร์ลงครับเกิดปรากฏการณ์ทัวร์ลงนะก็มีกลุ่มคนโซเชียลเนี่ยไปรุมด่านะครับเหล่า channel ของยูทูบเบอร์ที่ทำคลิป React นะมันเลยเกิดกลายเป็นกระแสแฮชแท็กบน Twitter ขึ้นมานะครับคราวนี้ วันนี้มาพูดเรื่องนี้เพื่ออะไรนะครับ ผมเองเนี่ยมีประสบการณ์ในการ ถูกละเมิดคลิปพอสมควรครับนะจริงๆแล้วถามว่าถูกละเมิดคลิปไหมนะครับมันก็เป็นเรื่องราวของตัวแทนนะในแบรนด์ออนไลน์ที่เราดูแลอยู่นั่นแหละนะเพียงแต่ว่า เนื่องจากว่าในแต่ละแบรนด์เราก็จะมีกฎนะครับมีกฎมีรูปแบบการดำเนินการแต่พอมีคนละเมิดกฎระเบียบขึ้นมามันก็ สร้างความเสียหายให้กับแบรนด์สร้างความเสียหายให้กับองค์กรนะครับ เรื่องราวมันก็คือสมมุตินะครับสมมุติว่าคอนเทนต์เนี้ย เราทำไว้สำหรับตัวแทนคนนี้โดยเฉพาะนะครับอาจจะเป็นเงื่อนไขที่ว่าเป็นตัวแทน วี ไอ พี นะครับคลิปนี้สำหรับเขาคนเดียวเท่านั้นนะพอมีคนอื่นดูดคลิปของเขานะฮะอาจจะเป็นคนตัวแทนคนอื่นนะครับคือใครก็อยากได้ของดีอ่ะเออเห็นว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปนางฟ้าคลิปปังนะครับยิงแล้วอาจขายได้ดีนะครับไป copy เขาแล้วก็ไปไปยิงไปดูดคลิปเขาแล้วก็ไปยิง ad นะ Facebook มันมองว่า คลิปเนี้ยนะครับมีต้นฉบับแล้วนะพอมีคนดูดไปยิง ad มันดีด ค่าโฆษณาให้แพงขึ้นเนี่ยฮะ ขนาดวงการของขนาดแพลตฟอร์มของ Facebook เนี่ยนะ ยังลงโทษการ Copy Content เลยด้วยการทำให้ค่าโฆษณาแพงขึ้น นะครับนี่คือบทลงโทษของแพลตฟอร์ม ออนไลน์นะครับคราวนี้ เผอิญว่าบางที YouTube เนี่ยมันมันมันไม่ได้แบบว่า ไม่ได้แบนคอนเทนต์ที่ก๊อปคนอื่นมาแบบนั้นไงมันไม่ได้แบนคอนเทนต์ React เออมันเลยเป็นช่องว่างที่แบบทุกคนทำได้นะครับ แต่ นะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะถ้าเกิดว่าไม่มีคนดูนะครับพวกเขาก็อยู่ไม่ได้แต่เผอิญว่าคนชอบดูไงพวกเราชอบดูแล้วก็ไปติดตามนะครับคลิป React เหล่านั้นค่อนข้างเยอะมันเลยกลายเป็นส่งเสริมให้คนทำคลิป React เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นยูทูบเบอร์ใหม่ๆก็ ไม่คิดคอนเทนต์เองแล้วครับนะฮะก็ไป Copy อย่างเดียวทำ React อย่างเดียวอย่างเงี้ยฮะนะครับก็เลยทำให้มันไม่มีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะ เรื่องเรื่องวันนี้นะครับเรื่องราวในวันนี้เนี่ย จะขออนุญาตพูดถึงนะครับ การทำคลิป React ในรูปแบบที่เขาเรียกว่า ผิดจรรยาบรรณแล้วกันนะครับในมุมมองของผมเนี่ยอย่าง อย่างกฎระเบียบของแบรนด์นะครับซึ่งเราสร้างไว้ว่าตัวแทนคนนี้นะครับต้องเป็นคอนเทนต์นี้เท่านั้นนะซึ่งซึ่งเราได้ ทำ contract กันแล้วนะครับส่วนคุณ เราก็คุณก็มีคอนเทนต์ของคุณอย่างเงี้ยฮะ เราจะไม่เมิดละเมิดคอนเทนต์ของของใครนะฮะเราจะไม่ละเมิดคอนเทนต์ของกัน ก็ปรากฏว่าก็มีการก็ก็มีตัวแทนนะครับมาละเมิดนะฮะอย่างที่บอกครับเลยทำให้คลิปเนี่ยแพงขึ้นนะค่าคอนเทนต์นะฮะแพงขึ้นจากปกติชัดละยี่สิบบาทเงี้ยมันมันดีดขึ้นเป็นแบบห้าสิบ เจ็ดสิบ ร้อยอะไรอย่างนี้เลยนะมันมันไม่ใช่ธรรมดานะมันผลกระทบมันร้ายแรงมากนะครับมันมีปัญหาต่อส่วนรวม นะเพราะงั้นในใน ใน ระบบของผมเองเนี่ยนะครับผมจะพยายามควบคุมเรื่องนี้มากแล้วก็ คือบางทีก็ต้องสร้างบท นะฮะสร้างกฎระเบียบขึ้นมานะครับแล้วก็สำหรับบางคนก็อาจต้องโดนแบนนะครับหรือว่าโดนลงโทษบางอย่างนะครับอ่ะแค่นี้ ถามว่าทำไมคนเหล่านี้คนที่ชอบก๊อปคนอื่นทำไมเขาถึงชอบทำนักก็เพราะมีคนสนับสนุนไง มีคนชอบดูคลิป React นะครับ นะพอมีคนชอบดูยอดวิวมันขึ้นยอด Subscribe มันขึ้นบาง Channel เนี่ยยอด Subscribe เป็นล้านเลยนะครับคนก็เลยมันก็เลยเป็นการส่งเสริมให้คนทำ นะเราสนับสนุนนะอะไรมันก็จะเกิดสิ่งนั้นนะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นะคราวนี้ถามว่าทำไมคนพวกนั้นถึงทำ นะฮะแบบนั้นจริงๆแล้วผมในมุมมองผมนะผมมองว่าเขาไม่มีเป้าของตัวเอง อ้าวก็ใช่สิถ้าคนมีเป้าของตัวเองนะมีเป้าหมายของตัวเองว่า ว่าจะจะจะเป็นอะไรจะทำยังไงเนี่ย เขาจะไม่ยุ่งกับคอนเทนต์คนอื่นนะ อ่ะอย่างอย่างเอาง่ายๆคอนเทนต์ผมผมชัดเจนเลยว่า วันนี้ ผมอยากให้คนดูได้ประโยชน์ในเรื่องของคอนเทนต์นะครับอาจารย์สอนสอนออนไลน์อาจารย์ นักสร้างแบรนด์ออนไลน์มีเยอะแยะ นะครับมีเยอะแยะถ้าผมจะไป copy คอนเทนต์คนอื่นมา ผมก็ทำได้นะครับก็คล้ายๆกัน React นะครับแต่ว่าคนฟังจะไม่ได้ไอเดียใหม่ คนฟังจะจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม ทุกคนที่เป็นอาจารย์หรือว่าเป็นนักการตลาดเนี่ย แนวคิดเหมือนกันหมดเลยนะครับเหมือน copy กันมาหมดเลยอย่างเงี้ยมันมันก็ไม่มีไอเดียใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เนื้อหาของเพจ BSO นะ B Social Media ต่อยโดนยอดปังเนี่ย จะเป็นเนื้อหาที่ เกิดจากการ เกิดจากความเข้าใจของผมเองนะซึ่งผมได้สรุปจากประสบการณ์ทั้งหมดสิบกว่าปีเนี่ย มาย่อยให้เข้าใจง่าย มาพูดให้เข้าใจง่ายขึ้น นะครับสิบกว่าปีเนี่ย ที่ผมทำมาเนี่ยผมเอาชีวิตเป็นเดิมพัน นะผมเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ไม่ได้ทำเล่นๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมผ่านมาทั้งหมดเกิดจากประสบการณ์จริงและการลงมือทำจริง ปั้นแบรนด์ให้สำเร็จจริงนะมียอดขายจริงไม่ใช่แบบอ่านหนังสือมาแล้วก็มาเล่าให้ฟังไม่ใช่แบบนั้น นะครับเพราะฉะนั้น เอ่อเรื่องเป้าหมายสำคัญนะเพราะฉะนั้น บีโซ นะฮะคอนเทนต์เป้าหมายเราชัดเจนเราอยากให้ ทุกคนได้ ไอเดียใหม่ๆแล้วก็ได้ ประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ ที่ไม่เหมือนจากที่อื่นนะครับเพจอื่นอาจจะสอนเรื่องอื่นแต่ว่าของผมเนี่ยกลั่นจากประสบการณ์จริงๆนะพอเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ คุณจะเห็นวิธีการ นะฮะในเพจ บีโซ ที่แตกต่างจากที่อื่น นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการทำไม บีโซ ถึงสามารถที่จะ การันตีคนทักแชทได้ นะครับ ในการยิง ad โฆษณาทำคอนเทนต์ให้ให้สามารถการันตีได้ว่า cost per message ต้องเท่าไหร่นะครับ นะคือสามารถการันตีได้เลยว่ายิง ad หนึ่งพัน บาทจะได้คนทักแชทกี่คนทำไมเราสามารถถึงทำแบบนี้ได้นะครับมันก็คือการสะสมประสบการณ์นะครับในการทำเป็น สิบ สิบ ปี นะครับก็ มันเกิดขึ้นจากการลองแล้วลองอีกเปลี่ยนวิธีการใหม่ไปเรื่อยๆนะครับทำไมบางครั้งเนี่ยบางทีก็เหนื่อยนะบางทีก็ท้อนะครับทำไปแล้วแบบช่วงแรกๆทำไปแล้วเฮ้ย ad ก็ยังแพงนู่นนี่นั่นปรับยังแพงนะแต่สุดท้ายผมเจอ key key หนึ่งคือ content is king จริงๆครับถ้าวันนี้คอนเทนต์คุณดีอะ set ad แบบบ้าๆบอๆยังได้เลยยังปังเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย BSO ใช้เทคนิคไม่เหมือนที่อื่นนะฮะเราไม่มีการมาแบบว่าโอ้โหตั้ง ad โฆษณาให้มันแบบนอกโลกจักรวาลใช้เทคนิคแบบซับซ้อนไม่มี เทคนิคเราแบบ basic basic เลยการ set ad แบบ basic มากนะแต่สิ่งที่เราต่างคือคอนเทนต์ครับ นะคนดูคอนเทนต์แล้ว สนใจนะสินค้าอยากทักแชทมาคุย นะครับนี่คือหลักการนะครับเนื่องจากเราเปลี่ยนวิธีการไปเรื่อยๆไงจนเจอ key ที่ถูกต้อง นะวิธีการปรับเปลี่ยนใหม่เรื่อยๆแต่เป้าหมายยังเหมือนเดิมนะนี่คือคนที่มีเป้าหมาย นะจะสร้างนวัตกรรมหรือวิธีการใหม่ๆเพื่อให้ไปถึงเป้าหมาย เออ เขา จะต้องคือและและที่สำคัญมันต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรทำไมเราถึงทำมาเป็นสิบ สิบปีได้บางทีมีท้อมีแบบเหนื่อยไหมมีครับ แต่เนื่องจากว่า เรามีเป้าหมายอ่ะเรารู้ว่าเราทำไปเพื่ออะไรนะครับเรารู้ว่าคนดูจะได้ประโยชน์อะไรนะครับเรารู้ว่าคนที่มาดูแล้วพัฒนาต่อยอดเนี่ย จะสามารถ กระตุ้นเศรษฐกิจและเป็นกำลังหลักให้กับประเทศชาตินะครับพัฒนาให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยเติบโตนะครับขยายไปถึงต่างประเทศ ซี แอล เอ็ม วี นะครับขยายเป็นยุโรปอเมริกานะครับ คือคนไทยจะต้องเติบโตไปแบบนั้นนะครับฉะนั้นเราเห็นภาพใหญ่ตรงนี้นะครับเราเลยมีกำลังนะฮะคือถ้าเกิดว่าทำเพื่อตัวเองเนี่ยมันง่ายอะนะครับแค่จะแบบมีชีวิตอยู่กินนอน นะครับมันมันมัน มันเป็นเรื่องที่แบบง่าย นะถ้าจะเกิดมาแค่นั้นจริงๆเรารู้สึกว่าคนมันเกิดง่ายเกินไปนะเราเลยมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มากกว่านั้น BSO เนี่ยมองว่าเราให้ประโยชน์กับสังคม นะด้วยการทำคอนเทนต์ที่ เป็นประโยชน์นะครับกับ คนฟัง นะนี่ก็คือเรื่องของเป้าหมายนะครับ สำหรับกลุ่มคนที่ copy คนอื่นนะครับก็อย่างที่บอกครับสาเหตุเขาอาจจะไม่ได้มีเป้าหมายของตัวเองที่ชัดเจนครับก็เลย เที่ยวยุ่งกับคนนั้นคนนี้ทีนะครับแล้วก็ มองแค่ว่าอะไรก็ได้ที่แบบว่าได้ได้ยอดคนดูอะไรเงี้ยคือก็ก็มองแค่นั้นนะครับ ประเด็นที่สองที่จะคุยวันนี้ครับมันจะไม่เกิดการพัฒนาครับคือคนที่ copy คนอื่น นะครับ จะไม่เกิดการพัฒนาแน่นอนมันจะพัฒนาได้ไงอ่ะมันไม่ต้องคิดอะไรอ่ะ เออไปก๊อปของคนอื่นมา แล้วก็มาทำแล้วก็มามายิง ad หรือว่ามามาอัพลง YouTube เปล่าๆนะครับ มันไม่ได้คิดไม่ได้ออกไอเดียไม่ได้ทำ research ไม่ได้อะไรเลย นะครับตัดต่อเป็นแค่นั้นเอง นะฮะ คือมันไม่เกิดการพัฒนานะครับพอมันไม่พัฒนามันไปยุ่งเรื่องคนอื่นพอไปยุ่งเรื่องคนอื่น มันเลยเกิดปัญหาให้เกิดการทะเลาะกันครับ ทะเลาะยังไง คุณลองนึกดูนะ ถ้าวันนี้ต่างคนต่างมีเป้าหมายของตัวเองนะ คุณจะไม่สนใจเรื่องราวของคนอื่นเลยคุณจะโฟกัสเฉพาะงานของตัวเอง นะแม่ค้าออนไลน์ก็เหมือนกันนะตัวแทนก็เหมือนกัน วันนี้ถ้าคุณมีเป้าของตัวเองที่ชัดเจนนะ เดือนนี้จะขายพัน พันกล่องให้หมด คุณมีเป้าหมายตัวเองคุณจะโฟกัสวิธีการนะ คุณเวลาคุณยกสายมาคุยกับผมเนี่ยคุณจะต้องคุยเฉพาะเรื่องว่า พี่จะต้องทำยังไงจะต้องใช้วิธีไหนถึงจะขายได้หมดพี่จะต้องยิง ad เท่าไหร่นะเพื่อให้ได้คนทักแชทต่อวันเนี่ยกี่คน เพื่อที่มียอดปิดการขาย นะครับ เดือนละเท่านี้เดือนละพันกล่องพี่ต้องทำยังไง ถ้าคนที่มีเป้าหมายมันจะคุยเฉพาะเรื่องวิธีการ นะครับแต่ถ้าคนที่ไม่มีเป้าหมายเวลาโทรมาโอ้คนนั้นคนนี้นะตัวแทนคนนั้นเนี่ยเอาไปขายแล้วก็ ทำโปรโมชั่นโน่นนี่นั่น ก็ไปยุ่งกับเขาอีกนะครับก็โปรโมชั่นก็ใช้ร่วมกันทั้งบริษัทเนี่ยแต่คุณไม่ร่วมเอง นะพอคุณไม่ร่วมเองคุณเสียผลประโยชน์ลูกค้าก็วิ่งไปหาคนที่เขาร่วมโปรโมชั่น โทษใครไม่ได้นะครับ และเนี่ยฮะ คือพอคุณไม่โฟกัสเป้าหมายตัวเองคุณก็ไปยุ่งเรื่องคนอื่นไงพอไปยุ่งเสร็จปุ๊บไปยุ่งเรื่องคนอื่นก็เกิดปัญหาเกิดเรื่องทะเลาะกัน เหมือนกันแฮชแท็กวันนี้เนี่ยนะครับของฝากนักก็อปวันนี้คือทะเลาะกันเพราะอะไร เพราะมันเกิดการไปยุ่งกับคอนเทนต์ของเจ้าของเขา นะครับแล้วคราวนี้พอ แน่นอนครับคือบางที บางที การยุ่งหรือละเมิดลิขสิทธิ์เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ผิดอยู่แล้วทุกคนก็รู้นะแต่เผอิญว่า มันมีคนสนับสนุนเขาไงอย่างที่บอกนะถ้า พวกเรายังสนับสนุนอยู่ นะกลุ่มคนที่ทำคลิป React หรือว่ากลุ่มคนที่เป็นนัก Copy ก็ยังคงอยู่ แล้วก็มีอัตราส่วนที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย นะฮะงั้น วันนี้ถ้าเกิดว่า นะสรุปให้นิดนึงนะถ้าใครเข้าใจแล้วเนี่ยช่วยพิมพ์หนึ่งมาหน่อยครับนะวันนี้แนวทางในการทำของแม่ค้าออนไลน์นะครับของคนที่ เขาเรียกว่าอยากจะให้ตัวเองพัฒนานะเรื่องแรกคุณคุณต้องมีเป้าหมายของตัวเองก่อน นะถ้าคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากพอคุณจะไม่มีเวลาไปไปยุ่งเรื่องของใครเลยครับ นะคุณจะยุ่งเฉพาะเรื่องของตัวเองคุณจะมองหาเฉพาะวิธีการ solution นะคุณจะคิดหาแนวทางใหม่ๆไอเดียใหม่ๆเพื่อ ให้ได้ตามเป้าหมายของคุณนะฮะถ้าเป้าหมายของคุณมันใหญ่มากคุณอาจจะซอยย่อยออกมานะครับ เป้าหมายใหญ่มากอาจจะซอยสักสิบปีเลยก็มีนึกออกไหมฮะนะฮะอ่ะต่อปีต้อง success ยังไงเป็นขั้นบันไดไป เออ นะครับพอคุณมีเป้าหมายเวลาเจออุปสรรคคุณจะไม่ย่อท้อครับเพราะคุณจะรู้ นึกย้อนกลับมาเราทำเพื่ออะไร เราทำเพื่อประเทศชาติเราทำเพื่อครอบครัวเรานะฮะเราอยากให้พ่อแม่เราสบายพ่อแม่เราแต่ก่อนเคยยากลำบากเคยถูกคนดูถูกมาเยอะวันนี้เราไม่อยาก ให้เขาต้องลำบากเราต้องการเลี้ยงดูทุกคนให้ได้ นะครับงั้นคุณจะมีแรงคุณจะมีแรงในการทำคุณจะไม่เหนื่อยคุณจะไม่ท้อเวลาเจอปัญหางั้น หลายคนเวลาเจอปัญหาชอบไปโฟกัสปัญหาไง นะก็เรียกว่าโฟกัสผิดจุดเราโฟกัสอะไรเรื่องนั้นจะ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับถ้าคุณโฟกัสปัญหา ปัญหาตอนแรกแค่นี้ นะครับแต่พอโฟกัส ก็ ใหญ่ขึ้นนะใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น จนคุณเอาไม่อยู่ นะเพราะงั้นเนี่ยวันนี้ โฟกัสเป้าหมาย โฟกัสเป้าหมายนะครับเป้าหมายใหญ่ไปก่อน นะแล้วปัญหาจะเล็กทันทีนะคุณมองดิ ถ้าเป้าหมายขนาดนี้ นะแต่คุณไม่โฟกัสปัญหา นะครับคุณจะมองเห็นเป้าหมายอย่างเดียว โอเคไหมนะแต่ถ้าคุณโฟกัสปัญหาเนี่ย โอ้ มันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะวันนี้ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจถ้าใครเข้าใจอย่าลืมนะครับแชร์นะเพื่อไปช่วยเพื่อนหน่อยเพราะบางทีเนี่ยเพื่อนเราหลายคนอาจกำลัง หลงทางนะครับ ไม่มีเป้าของตัวเองนะฮะหรือว่าไปทะเลาะกับคนอื่นชอบไปยุ่งเรื่องคนนั้นคนนี้นะครับแล้วก็กลายเป็นปัญหาต้องทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับวันนี้อยากช่วยเพื่อนแชร์คลิปนี้นะครับไปบอกเขานะฮะแล้วก็กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับหลังจากนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ